ก็กลับสวัสดี ทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ money PS นะครับก็เรามาในของเว็บไซต์ที่ผมได้ทางการแนะนำไปนะครับผมซึ่งมันแจกเครดิตหรือว่า ลงทุนนะครับมันแจกทุนนะหรือว่าเครดิตนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะ คือถ้าใครเป็นสมาชิกใหม่สมัครมาก็จะได้ทุน หนึ่งพัน บาทนะครับผมซึ่งมาลองเล่นนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ของผม ยอดเงินครบแล้วจะมาถอนให้ทุกคนดูว่าเว็บนี้มันจ่ายไหมเนาะก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปถอนกันเลยนะครับผม ซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ขอแนะนำให้ทำฟรีนะครับผมถ้าใครได้อ่า ทุนอ่า หนึ่งพัน บาทผมแนะนำให้ทำฟรีถ้าใครไม่ได้ก็อ่าไม่ต้องทำนะส่วนเรื่องในการเติมเงินอะไรพวกนี้ผมก็ไม่แนะไม่แนะนำให้ทุกคนทำการเติมหรือว่าลงทุนของเว็บไซต์นี้นะครับผมนะ ทำฟรีได้ก็ทำถ้าทำฟรีไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะครับผม โอเคเราก็มาในของการถอนเงินกันเลยนะครับผม ก็ไปที่ถอนเงินกันเลยนะครับ พอตรงนี้นะครับผมฮะ ไปที่ถอนเงินกันเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาถอนทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบาทนะ โอเค ก็ผมก็จะใส่ไปนะครับผมว่าจำนวนเงินสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ จำนวนเงินสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของรหัสอ่ารหัสในการถอนนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ไปตั้งรหัสถอนก็ไปตั้งนะครับผมนะแต่ว่าเรื่องรหัสถอนนี้ผมแนะนำให้ตั้งอ่าเหมือนรหัสในการเข้าเว็บไซต์นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอใส่รหัสอ่าถอนก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมพอเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการกดที่บันทึกเลยนะครับผมซึ่งมันเป็นการถอนเงินนะครับผมฮะ ก็ให้เรากดไปเลยนะครับผมฮะ ซึ่งมันจะไม่มีอ่าค่าในการถอนนะครับผมอ่าค่าธรรมเนียมนะครับผม โอเคนะครับผมก็ถอนเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เงินของผมมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทที่เขาให้มานี้เล่นได้แค่สามวันเท่านั้นเนาะเล่นได้สามวันก็ได้หนึ่งร้อยก็สามารถถอนได้เลยถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม ส่วนเรื่องเวลาในการถอนก็ใช้ไปอ่าประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าเงินจะเข้านะก็ทางเว็บเขามีประมาณนี้เขาบอกว่าประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าประมาณจะเดาไปเลยประมาณสองวันนี่แหละนะครับผม โอเคแล้วก็ให้เรามาตรงที่บันทึกการถอนนะเมื่อมาดูประวัติในการถอนนะครับผมนะ ก็มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมฮะ โอเคนะครับผมก็เรื่องในการถอนก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าเข้ายังไงไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปแล้วก็ลง ไปพร้อมกันเลยครับผมลงคลิปนี้ไป มาพร้อมกันเลยนะครับผมโอเคเนาะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็หลังจากที่ผมได้ทำการถอนไปแล้วนะครับผมก็วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องในการถอนเงินนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเงินที่ผมได้ทำการถอนอ่ะเขาทำการจ่ายหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ก็เว็บไซต์นี้ก็จะเป็นของเว็บไซต์ที่เขาจะทุน หนึ่งพัน บาทให้เรามาเล่นนะครับผมก็ตามที่ผมบอกไว้เลยนะครับว่า ห้ามเติมแล้วก็ห้ามลงทุนนะครับผม พอให้เราเล่นแล้วก็ทำการถอนนะครับพอมัน ถอนได้แล้วเขาดึงเงิน หนึ่งพัน บาทกลับไปแล้วนะครับผมก็ให้เราหยุดเล่นทันทีนะครับผมนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมส่วนวิธีในการทำงานนะครับผมก็จะมีทั้งหมดอ่า Shopee แล้วก็ Lazada นะครับผมนะ ก็ให้เรากดไปนะครับแล้วก็กดหมุนนะครับผมนะ อ่า หนึ่งวันหมุนได้สามสิบครั้งนะครับผมก็ ทำได้สามสิบครั้งก็อ่าวันหนึ่งก็ได้สักประมาณสามสิบบาทนะครับผมก็ประมาณสามสิบบาทรวมๆไปก็น่าสามวันก็น่าจะได้หนึ่งร้อยบาทแหละนะครับผมนะก็ทำการถอนได้เลยนะถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม แล้วก็ถ้าใครที่อ่าภารกิจทำแล้วไม่สำเร็จนะครับผมก็ให้มาตรงที่บันทึกภารกิจนะครับผมนะฮะให้มาตรงที่ภารกิจบันทึกภารกิจนะครับผมนะฮะ โอเคแล้วก็ให้เรากดตรงที่อ่าอันนี้มันยังไม่สำเร็จเนาะ มันยังไม่สำเร็จก็ให้เรากดไปนะครับผม กดเข้าไปแล้วมันจะขึ้นมาก็ให้เรากดไปที่บันทึกนะครับผมแค่นี้ก็ทำการทำงานเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้รอมันอัปเดตนะครับผมก็โอเคแค่นี้ก็มาเก็บงานเสร็จไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับผมว่าอ่า มันอ่าถอนได้หรือเปล่านะครับผมก็ตอนนี้ผมมียอดเงินอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทแต่ว่าถอนได้แค่สี่สิบห้าบาทนะครับผม ก็ไปที่บันทึกการถอนนะครับผม นี่นะครับผมก็ สองพัน เอ้ยไม่ใช่ สองพัน ดิ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมฮะสองร้อยห้าสิบ บาทก็อ่า ตรงนี้ครับผมก็ถือว่าโอเคจ่ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในธนาคารกันเลยนะครับผมนะฮะ ตอนนี้เราก็มาในของธนาคารแล้วนะครับผมซึ่งมันเข้าแล้วนะครับผมก็คือสองร้อย ห้าสิบ บาทนะครับผมเข้าเมื่อวันที่สิบห้าเนาะอ่าวันนี้เป็นวันที่สิบหกอ่านะครับผมก็ มาอัปเดตข่าวสารอาจจะช้าหน่อยนะครับผมก็ถือว่าเงินเข้าแล้วนะเข้าเวลาประมาณสองทุ่มนะครับผมก็ถือว่าเงินเข้าแล้วนะครับผม ของเว็บไซต์นี้กันเลยนะครับผมนะก็โอเคก็ถือว่ายัง ยังจ่ายนะครับผมยังจ่ายแล้วก็ให้ทุกคนรีบมาทำฟรีนะครับผมแล้วก็อย่าทำการเติมเงินลงเด็ดขาดให้ทำฟรีแล้วก็พอมันดึงเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วก็ให้เราทำการหยุดเล่นทันทีนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะไปถอนอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาแล้วก็ทำการถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะ โอเคหนึ่งร้อย สี่สิบห้าบาทนะครับผม ก็ขอป้อมรหัสถอนแป๊บนะครับผม โอเคแล้วก็ให้เรากดที่บันทึกนะครับผมฮะ อ๋อ โอเคผมยังถอนไม่ได้นะครับผมก็คือถอนได้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่า ยี่สิบนาฬิกานะก็เวลาในการถอนก็มีประมาณนี้นะครับผมก็วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถือว่าเว็บนี้ยังจ่ายนะแต่ว่าไม่แนะนำให้ทุกคนทางการเติมหรือว่าลงทุนนะครับผมถ้าใครสมัครมาแล้วนะครับผมก็ได้ทุน หนึ่งพัน บาทก็ให้มาทำแต่ถ้าใครไม่ได้แล้วก็ให้อยู่เล่นแล้วก็ไม่ต้องเติมเงินลงไปนะครับผม ถ้าใครสมัครมาแล้วไม่ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็ไม่ต้องเติมเงินมาเล่นนะครับผมก็ให้ ไม่ต้องเล่นนะครับผมนะห้ามเล่นเด็ดขาดนะครับผมสำหรับใครที่สมัครมาแล้วไม่ได้ทุน หนึ่งพัน นะครับผมก็ไม่ต้องเล่นนะครับ โอเคก็มาเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม